สวัสดีค่ะ คลิปนี้เราก็จะมาในหัวข้อที่เกี่ยวกับความรักที่ว่า เขาอยากจะให้คุณเป็นใครในชีวิตของเขานะคะ มีแม่เมเลือกสี่กองเช่นเคย กองแรกนางฟ้าสีชมพูกองที่2นางฟ้าสีม่วงกองที่3นางฟ้าสีฟ้ากองที่4นางฟ้าสีโอรสนะจ๊ะ ส่งผ่านพลังงานของคุณเรื่องราวของคุณด้วยการคอมเมนต์แบบน่ารักน่ารักแล้วก็กด subscribe แล้วก็ไลค์แชร์นะจ๊ะกองที่หนึ่งเรามาดูกันว่าความสัมพันธ์ของคุณและเขาเป็นอย่างไร ปัจจุบันนี้นะคะเขาแสดงออกเขาพูดเขาคุยกับคุณยังไง ความสม่ำเสมอในการแชทเป็นยังไงจ๊ะ อาจจะเป็นพลังงานของคนที่คบกันแล้ว หรือว่าเป็นพลังงานของคนคุยก็ได้เรามาดูกัน เขาอยากให้คุณเป็นใครในชีวิตของเขานะคะ พลังงานปัจจุบัน ความสัมพันธ์เป็นอย่างไร The Strength นะจ๊ะ พลังงานของคุณ รู้สึกว่า คุณอะนะเป็นคนที่เหมือนกับถ้า ไม่ได้ความชัดเจนเนาะไม่ได้รับสถานะที่มันชัดเจนนะคะ คุณอาจจะเหมือนกับ ไม่ค่อยที่จะสนใจเขาเท่าไหร่อะ ประมาณที่แบบว่าถ้าเขาคุยเล่นนะคะมาหายหายเนี่ย คนที่เลือกกองบ้านคนที่หนึ่งตัวคุณก็จะเหมือนกับไม่คุยก็ไม่คุย นะคะจะไม่ทักก่อนจะไม่คุยก่อนนะคะจะอยู่ในพื้นที่ของตัวเองนะ แล้วก็ต้องการความชัดเจนด้วยนะไม่ได้คุยพร่ำเพรื่อนะคะเพราะว่าตัวคุณนี่อาจจะเหมือนกับว่า กลัวในเรื่องของความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจนนะคะ The Judgment น่าจะเป็นพลังงานของ ตัวของคุณเนี่ย เคยผ่านปัญหาชีวิตเรื่องราวความรักที่มันเหมือนกับ เจอคนมาแย่งแฟนมาแย่งคนรักนะคะ มีความสัมพันธ์ที่มันเป็นรักซ้อนอะนะ The Lover ก็ออกมาแสดงว่า คุณน่าที่จะเป็นคนที่เหมือนกับ มีคนเข้ามาจีบเยอะเนาะนะคะ ก็ มีตัวเลือกเยอะแหละนะมีคนมาจีบเยอะแหละนะคะก็เล่นตัวพอตัวอยู่เนาะ ไม่ค่อยจะรักใครง่ายๆนะคะมักที่จะมีผู้หญิงหรือว่าผู้ชายเนี่ยนะมาสนใจเยอะแยะมากมาย เพราะว่าคุณเป็นคนที่มีเสน่ห์ นะคะฉะนั้นความสัมพันธ์ที่คุณต้องการคุณต้องการความสัมพันธ์ที่มันชัดเจนมีสถานะ คุยคนเดียวแล้วก็ถึงขนาดที่แบบว่าคือ ประมาณที่แต่งงานเลยอะคุยกันปุ๊บนะคะให้ความชัดเจนปั๊บนะคะก็ให้แม่มาขอเลยอารมณ์นี้นะคะไม่ได้คุยพร่ำเพรื่อกับใคร ไม่ได้เหมือนกับมีกิ๊กหรือว่ามีแชทเยอะแยะมากมายนะคะ ลักษณะของคุณเป็นแบบนี้หรือเปล่า หรือว่ากองนี้อาจจะเหมือนกับว่า คือฉันจะไม่ทักหาใครก่อน นะนอกจากจะมีชายหนุ่มหญิงสาวมาจีบฉันก่อนนะคะฉันจะอยู่ในพื้นที่ของตัวเองฉันจะเป็นพ่อไม้เป็นแม่ไม้ที่แบบรักนวลสงวนตัว เนาะพลังงานกองนี้เรามาดูกันว่า ความสัมพันธ์ที่คุณมีอยู่เนี่ย เขาจะให้คุณเป็นใครในชีวิตของเขานะคะ ถ้ามีคนเข้ามาจีบคุณหรือว่าคุณกำลังคบกำลังคุยกับเขาอยู่ตอนนี้ เขาให้คุณเป็นใคร The Hermit เขาบอกว่าขอดูก่อนได้ไหม ก็เป็นตัวจริงอ่ะเธอนะคะ เป็นความสัมพันธ์ที่ชัดเจนถูกต้อง นะคะ เป็นความสัมพันธ์ที่อยู่ด้วยกันแล้วมีความสุขเขาบอกงี้ เป็นความสัมพันธ์ที่ ไม่ต้องเรื่องมากเรื่องเยอะนะคะ รักเดียวใจเดียวรักจริงหวังแต่ง เขาบอกงี้นะคะ คนที่จะเข้ามาหาคุณเนี่ย คุณจะได้เจอเหมือนคู่แท้เลยนะ ชายหนุ่มหญิงสาวที่จะมาเป็นคู่แท้ของคุณ เพราะว่าเขาเห็น ในสิ่งที่คุณต้องการไงนะ คุณไม่ได้คุยกับใครพร่ำเพรื่อ คุณไม่ได้มีกิ๊กมีกักอะไรที่ไหน ฉะนั้นคุณจะได้เจอความสัมพันธ์ที่ชัดเจนนะ เป็นตัวจริง ได้จัดพิธีแต่งงานมั่นหมาย สู่ขอเป็นทางการนะคะ เพราะว่าคุณเป็นคนที่ชัดเจนกับตัวเอง นะ คนที่จะเข้ามาเนี่ย หรือว่าความสัมพันธ์ที่คุณกำลังคบกำลังคุยอยู่ เพราะว่า เขาเนี่ยนะ เหมือนเขารู้คุณค่าในตัวคุณอ่ะ เขาเห็นคุณค่าในตัวคุณ เขาเห็นความที่แบบคุณเป็นคนที่รักตัวเอง รักเกียรติ แล้วก็รักศักดิ์ศรีของตัวเอง ฉะนั้นถ้าคุณยังเป็นสาวโสดหนุ่มโสดอยู่นะคะ คุณก็จะได้เจอความรักที่เขาเข้ามาแบบรักจริงหวังแต่ง นะคะ สถานะชัดเจน มั่นหมายสู่ขอจดทะเบียนสมรสแต่งงานนะคะ เป็นความสัมพันธ์ที่แบบนะคะ หนึ่งถ้วยเนี่ยนะคะ อาจจะ หลังจากนี้นะ จากการที่แบบมาเลือกกองไพ่กองนี้อาจจะเจอรักแท้รักจริง นะคะ แล้วก็รักนิรันดร์เนาะ เรามาดูนะคะว่า อนาคตความรักความสัมพันธ์จะเป็นอย่างไรนะ ถ้าหากมีแล้วในกรณีที่ คนที่มีแล้ว บอกฉันว่ารักจริงหวังแต่ง นะคะ บอกฉันว่าให้ฉันเป็นตัวจริง แต่ทำไม บุคคลรอบข้างไม่เห็นด้วยนะคะ ความรักของคุณเนี่ยมักที่จะมีอุปสรรคเนาะนะคะ เพราะว่าคุณเนี่ยอาจจะมีตำแหน่งหน้าที่การงานที่ดูดีครอบครัว นะคะ มีหลักมีฐานที่ดีมีความมั่นคงนะคะ มีความร่ำรวยมีความมั่งคั่ง แล้วคุณก็เป็นคนดี นะ เป็นที่รักของบุคคลอื่นทั่วไปนะ เป็นคนที่แบบมีชื่อเสียงด้วย เป็นคนที่น่ารักด้วย ฉะนั้นนะ บุคคลที่จะมาเกี่ยวข้องในความสัมพันธ์ของคุณนะ ถ้าแบบว่าความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจน ความสัมพันธ์ที่ ไม่เปิดเผยนะคะ บุคคลเหล่านี้คนอื่นๆเนี่ยคือแบบ เขาก็จะเป็นตัวตั้งตัวตีในการที่จะเตือนคุณนะ จะไม่ให้คุณเข้าไปยุ่ง นะคะ จะรักแล้วก็ห่วงใยคุณประมาณนี้นะคะ ฉะนั้นกองนี้ก็เหมือนกับว่าเป็นลูกรักของบุคคลอื่นทั่วไป เป็นลูกรักของสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะ ฉะนั้นคุณ ก็มักที่จะได้เจอความรักที่มันชัดเจน นะคะ เจอหรือยังกองนี้ เจอหรือยังความรักที่แบบมีสถานะชัดเจนในชีวิตของเขา เรามาดูลัคนาราศีของคุณและเขานะคะ ลัคนาราศีของคุณและเขา แอร์ธาตุลมมิถุนตุลกุม สกอร์ปิโอราศีพิจิกชาวธาตุน้ำ อควาเรียสราศีกุมชาวธาตุลมซัสซิเตเรียสราศีธนูชาวธาตุไฟวันที่เกิดคุณและเขาเป็นวันที่8 9 11 แล้วก็ 25 ส่งผ่านพลังงานของคุณนะเรื่องราวของคุณด้วยกันกด subscribe ไลค์แชร์แล้วก็เล่าสู่กันฟังนะจ๊ะ สวัสดีค่ะกองที่2นะ กับความสัมพันธ์ปัจจุบันนี้เขาอยากให้คุณเป็นใครในชีวิตของเขานะคะ กองนี้ความรักของคุณเป็นอย่างไรสถานะ ที่เขาแสดงออกต่อคุณเป็นอย่างไรนะคะ ความสัมพันธ์คุณและเขาสามคาถาความสัมพันธ์ที่อยู่ไกลกันความสัมพันธ์ที่ อาจจะจบไปแล้ว นะคะความสัมพันธ์ที่เคยคุยเนาะมาถามหาคนเก่าใช่ไหม มาถามหาความสัมพันธ์เก่าครอบครัวเก่าแฟนเก่านะคะ ในกรณีที่แบบ มีปัญหารักร้าว นะคะปัญหาที่แบบว่าอาจจะมีเรื่องราวบาดหมาง นะอาจจะเข้าใจผิดกันหรือว่ามีเหตุปัจจัยที่ทำให้ต้องแยกจากกันไป นะคะกองนี้อาจจะมาถามหาความสัมพันธ์เก่า คนเคยแชทคนเคยคุยก็ได้คนเคยรักคนเคยชอบ นะพลังงานของพ่อม่ายแม่ม่าย ที่ตอนนี้ ตัวคุณเนี่ยนะคะยังคิดถึงเขาอยู่นะเขายังอยู่ในใจของคุณอยู่นะคะแม้คุณกับเขาจะไม่ได้คุยกันแล้ว หรือว่าอยู่ไกลกันแค่ไหนก็ตามนะคะความรู้สึกมันก็ยังวนเวียนนะคะคิดถึงกันอยู่ดีอะนะคะ ยังไม่ลืมนะคะ ยังตัดใจไม่ได้เนาะความสัมพันธ์ที่รู้สึกว่าเป็นคนที่ใช่เป็นคนที่ชอบ นะเป็นสเปคอารมณ์นี้ เรามาดูซิว่า ถ้ามาถามถึงคนเก่าแล้วความสัมพันธ์ในอดีตนะคะ ขอเป็นพลังงานตอนนี้แล้วกันนะอดีตมันอาจจะเป็นเรื่องราวที่แบบ ไม่ชัดเจนเท่าไหร่นะคะสำหรับคนคบคนคุยคนทางไกล ปัจจุบันนี้เขาให้คุณอยู่ในสถานะอะไรนะคะในใจเขาในชีวิตเขา ห้าคาถาเขาบอกว่า คือแบบความสัมพันธ์ที่ สังคมรอบข้าง ไม่สนับสนุน นะคะฐานะการเงินการงานแตกต่างกัน นะก็เลยทำให้ ชีวิตของคุณการดำรงชีวิตในเรื่องของงานนะคะแล้วก็ครอบครัว ญาติพ่อแม่พี่น้อง นะคะสิ่งต่างๆที่อาจจะเป็นในเรื่องของการยืนยันในเรื่องของฐานะ การเงิน นะคะทำให้ความรักของคุณกับเขา มันไม่สามารถที่จะ ชัดเจนได้นะแต่ เขา ก็ยังคิดถึงคุณอยู่นะ แม้จะอยู่ไกลกัน แม้เขาจะเหมือนกับใช้ชีวิตอย่างมีความสุขนะจะ กินอิ่มนอนหลับนะคะแต่บางครั้ง เขาก็ยังคิดถึงคุณอยู่นะคะเขาก็ยังรู้สึกดีกับคุณอยู่เนี่ยประมาณที่แบบบางคนท่านก็ยังสามารถที่จะส่องดูโซเชียลกันได้นะเป็นเพื่อนกันในโซเชียลก็ได้ นะคะแต่รู้สึกว่าณวันหนึ่ง ตัวคุณตัวเขามีโอกาสที่จะกลับมาเจอกันอีกในกรณีที่แบบ หรือว่ากลับมาถ้าแบบคนไหนที่ มีปัญหาแตกแยกแตกร้าวครอบครัวร้าวฉานเพราะว่าคนอื่นมายุ่งวุ่นวาย นะมีพ่อมีแม่นะมายุยงบอกเลิกกันไปเหอะแยกกันไปเหอะนะคะ อย่ากลับไปเลยแต่ก็ยังมีในเรื่องของความผูกพันในเรื่องของ ความรู้สึกดีๆอยู่นะความเป็นสามีความเป็นภรรยาความเป็นคุณพ่อคุณแม่ของลูก อยู่ก็เลยทำให้ตัวคุณตัวเขายังมีโอกาสที่จะกลับมาใช้ชีวิตคู่ครอบครัวอีกครั้งหนึ่ง นะคะ แม้จะอยู่จากกันอ่ะแม้จะแยกจากกันแม้จะอยู่ไกลกันแม้จะอยู่คนละบ้าน นะคะแต่ก็คือแบบ เป็นช่วงที่จะต้องห่างกันเพื่อที่จะ ได้เรียนรู้ถึงความรู้สึกนะความรักความคิดถึง ความเป็นครอบครัวความสุขในครั้งอดีตเนาะ ก็หน้าไพ่ออกมาในรูปแบบของตัวคุณตัวเขานะยังอยู่ในใจของกันและกันเสมอนะยังเป็นคุณภรรยาคุณสามี ของกันอยู่นะคะ กองนี้ไพ่แนะนำอะไรจ๊ะกองที่สอง ในกรณีที่เป็นสามีเป็นภรรยาใช่ไหม The Hangman เครียดหนักเลย นะเพราะว่าคนอื่นมายุ่งนะคะ แม่เขาอาจจะบอกว่า เลิกกันไปเถอะ นิสัยมันก็เหมือนเดิมแหละนะมันก็เจ้าชู้เหมือนเดิมแหละอารมณ์นี้นะคะแต่ความสัมพันธ์ครอบครัวก็คือครอบครัว แม้จะมีคนอื่นมายุ่งนะคะแต่ตัวคุณหรือว่าตัวเขาก็ยังคิด เหมือนคิดที่จะ ทำยังไงก็ได้ให้ความรักของคุณและเขามัน กลับมาเป็นครอบครัวกันอีกอ่ะสองเหรียญเห็นไหม ยังคิดที่อยากจะกลับมาที่แบบว่ามาใช้ชีวิตครอบครัวเหมือนกันหรือว่า อีกกรณีหนึ่งคือแบบใช้ในเรื่องของ ถ้าแบบมีลูกด้วยกันนะมีเรื่องราวมีงานร่วมกันมีโปรเจกต์ร่วมกันนะคะก็คือใช้เรื่องนี้แหละ เป็นสื่อกลางในการกลับมาสานสัมพันธ์กัน นะคะหน้าไพ่บอกประมาณเนี้ยคือแบบทำทีที่แบบคิดถึงลูกมาเยี่ยมลูกหรือว่าทำทีแบบว่าวันนี้มีงานมีโปรเจกต์นะ ไปสัมมนาร่วมกันไหมอารมณ์นี้นะก็เป็นการสานสัมพันธ์กลับมา เนาะ เรามาดูลัคนาราศีของคุณและเขา ยูเรนัสชาตลมมิถุนตุกุมนะคะ Water ชาตน้ำมีกรกฎพิจิก Saturn คนที่เกิดในวันเสาร์นะคะ แล้วก็ Scorpio ราศีพิจิกชาวต้นน้ำวันที่เกิดคุณและเขาเป็นวันที่ 8 19 20 แล้วก็ 24 นะจ๊ะ พลังงานตรงไม่ตรงอย่างไรคอมเมนต์ไว้ใต้คลิป สวัสดีค่ะกองที่ 3 กับหัวข้อที่ว่านะคะ กับความสัมพันธ์ที่คุณมีเขาให้คุณเป็นใครในชีวิตของเขาในใจของเขานะคะ สถานะเป็นอย่างไร ขอดูพลังงาน เรื่องราวความสัมพันธ์คุณและเขาหน่อย ถามหาใครก็ได้นะ ถามหาความสัมพันธ์แบบไหนก็ได้ คุณสามีคุณภรรยาคุณแฟนคุณคนคบคนคุยนะคะ ได้หมดเลย กองที่3นะคะ ความสัมพันธ์เป็นอย่างไรเอ่ย The High Priestess มาเลยนะจ๊ะ ความสัมพันธ์คลุมเครือนะคะ ขมุกขมัวไม่ชัดเจน Six of Swords นะคะ พอเขาไม่ชัดเจน พอคุณไม่ชัดเจน ความรักตรงนี้ก็เหมือนมีความรู้สึกนะ ฉันรู้สึกว่าเธอเป็นเนื้อคู่ของฉัน ฉันรู้สึกว่าเธอคือคนที่ฉันตามหาในอดีตชาติอารมณ์นี้ก็ได้นะ คือมีเซนส์ มีความรู้สึกว่าความสัมพันธ์ตรงนี้ มันมีอะไรที่บ่งบอกให้คุณได้รู้ถึงการที่ตัวคุณต้องนิ่งเฉยอะนะคะ อย่าเพิ่งกระตกกระตาก อย่าเพิ่งแสดงออกเว้ยนะคะ มันต้องมีอะไรที่ขมุกขมัว เขาบอกว่าเราโสด เอ้ย เขาบอกกับเราว่าเขาโสดนะคะ แต่เขาบอกกับเราว่าเขาคุยกับเราเพียงคนเดียวนะ แต่เจ็ดถ้วย The World ชาวต่างชาติคนทางไกลคนต่างประเทศนะคะ ความสัมพันธ์ที่เหมือนกับจะแชทกับเราแบบจริงจังอะเนาะ จะคุยกับเราแบบจริงจังเหมือนมีเราคนเดียวอารมณ์นี้นะ แต่สุดท้ายคุณก็อาจจะจับได้ ว่าคนคนนี้นะคะยังมีความสัมพันธ์เก่า แล้วก็มีความสัมพันธ์ที่แบบเรียร่ายปลายทาง มีกิ๊กมีกักอะไรของเขาอะนะเลื่อยเปื่อยนะคะ แล้วเขาก็ให้คุณอยู่ในความสัมพันธ์ที่แบบขมุกขมัวนะคะ ไม่รู้เรามาก่อนหรือว่าเรามาทีหลังเราไม่มั่นใจเหมือนกันนะ แต่ถ้ามันไม่ชัดเจนแบบนี้นะ กองนี้อาจจะมาประมาณที่แบบว่า ฉันขออยู่กับตัวเองดีกว่านะ ถ้าให้ความไม่มีสถานะไม่มีตัวตนในโลกโซเชียลในโลกชีวิตจริง ฉันก็ไม่เอานะคะ คุยเพื่อเสียเวลานะคะ กองนี้บอกเนาะ เรามาดูซิว่านะคะ ถามหน้าไพ่ซิ ได้ไพ่ The High Priestess อะนะคะ จริงๆแล้วคุณน่าจะรู้แหละนะคะว่าควรให้ความชัดเจนอะไรไหมนะคะ เขาให้คุณเป็นใครในชีวิตของเขา อนาคตนะคะ Knight of Wands เก้าคทา Queen of Pentacles ก็มีความที่ บอกว่าจะให้เป็นตัวจริงก็ รู้สึกไอ้ตัวจริงมันก็ยังอยู่เนาะนะคะ ไอ้ตัวจริงไอ้ที่มันครองตำแหน่งนะคะ ครองหัวใจของเขามันก็ยังอยู่อ่ะ คือแบบ คนนี้คือเขารักมาก นะคะอาจจะเป็นภรรยาเก่า นะคนรักเก่าแฟนเก่า ที่เขา ยังไม่จบอ่ะนะยังไม่หย่ายังไม่เลิกยังคบคบคุยคุย ยังรู้สึกดียังเสียดายยังหวงแหนนะคะ ยังไม่อยากจะทิ้งนะยังอยากจะเก็บอยู่ในคอลเลกชันนะคะของเขาอยู่ เพราะว่าทำให้เขารู้สึกดี เขาบอกงี้ทำให้เขาดูดีมีเสน่ห์โอ้ย มีภรรยาเก่าเสร็จก็มีเล็กมีน้อยมีกิ๊กมีกักเรี่ยร่ายไปทางรู้สึกดีอ่ะรู้สึกมีเสน่ห์จังเลยอารมณ์นี้นะคะทำให้เขารู้สึกแบบประมาณที่9ถ้วย อิ่มเอมเกษมสำราญนะจ๊ะรายล้อมด้วยสาวๆหนุ่มๆนะที่เข้ามารุมจีบนะก็มีความสุขอ่ะเธอ ฉันอยู่ในรูปแบบเนี้ยความสัมพันธ์ที่แบบไม่ชัดเจนไม่ต้องมีตัวจริงไอ้ตัวจริงมันก็ไม่ได้อยากจะเสนอหน้าสักเท่าไหร่ ก็เลยทำให้ตัวเขาแบบหลงระเริงนะคะ ว่ามีคุณด้วยมีกิ๊กด้วยนะมีความสุขโอ้ยสลับแชทกันเมามัน นะทำให้ความสัมพันธ์ตรงนี้อาจจะดู เหมือนเถาวัลย์พันเกี่ยวที่เลี้ยวรถนะคะ เลี้ยวหาทางเลี้ยวไม่เจอเลยอะนะคะความสัมพันธ์ กองนี้นะคะไพ่น่าที่จะบอกว่า ไปหาคนคุยอื่น นะไปหาความสัมพันธ์อื่นเถอะที่มันชัดเจนมากกว่านี้เพราะว่ายังไงยังไง ตัวจริงก็ไม่ได้เป็นนะคะก็จะเป็นตัวสำรองไปตลอดชีวิตแหละนะเพราะว่าเขามีตัวจริงเขา ล็อกมงไว้แล้วนะคะไอเราก็เป็นคนคุยนะไอเราแค่คนคุย เฮ็ดทุกอย่างก็คือแฟนนะประมาณนี้เลย เนาะหน้าไพ่บอกประมาณนี้แหละ เรามาดูลัคนาราศีของคุณและเขา เอาขอด้วยราศีกุมจันทลมนะคะ จูปิเตอร์คนที่เกิดในวันพฤหัส เนปจูนธาตุดินพฤษภกรรมกรแอร์ธาตุลมมิถุนกุมวันที่เกิดคุณและเขาเป็นวันที่ 11 18 21 แล้วก็ 25 นะจ๊ะ ฟังเพื่อเป็นไกด์นำทางเป็นแนวทางนะถ้าใช่ถ้าตรงนะคะก็นะคะใช้วิจารณญาณในการดำรงชีวิต ใช้ชีวิตให้มีความสุขนะแล้วก็ move on สวัสดีค่ะกองที่ 4เขาอยากให้คุณเป็นใครในชีวิตของเขานะคะแล้วความสัมพันธ์หน้าไพ่อยากจะบอกอะไร ขอดูหน่อย เรื่องราวความรักของคุณและเขานะคะ ความสัมพันธ์คุณและเขาเป็นไรกองที่4เขาให้คุณเป็นใครในชีวิตของเขานะคะความสัมพันธ์ที่ผ่านมาเขาแสดงออกว่าคุณเป็นใคร2เหรียญไปไปกลับกลับนะลักๆเลิกๆนะ The Emperor ชาวต่างชาติคนทางไกลคนต่างประเทศพลังงานของชายหนุ่มหญิงสาวที่ดูดีมีเสน่ห์นะคะถามว่า เขาอะอยากจะเลิกกับคุณไหมไม่ เขาอยากจะมีคุณอยู่ในชีวิตเขาอยากจะ ให้คุณนะคะมาเป็นทุกอย่างในชีวิตของเขาเขาอยากจะดูแลคุณอยากจะเปย์คุณ นะอยากจะให้คุณแบบอยู่เคียงข้างเขานะเป็นทั้งเพื่อนเพื่อนกินเพื่อนเที่ยวนะแต่ว่า The Emperor ดูสิ The Emperor คนนี้นะหรือว่าความสัมพันธ์ระหว่างคุณเขาคือเหมือนเขาก็รักคุณมากนะใจแทบขาดเลย แต่รู้สึกว่าเขาอ่ะ ฉันรู้สึกว่ามีไพ่3ถ้วย2ใบปะเนี่ย เขาก็ให้คุณเป็นเหมือนตัวจริงในชีวิตนะ เป็นภรรยาเป็นสามีที่แบบในอนาคตเลยอะนะคะเป็นคนที่เขาจะใช้ชีวิตแต่งงานด้วย แล้ว The Emperor คนนี้นะคะหน้าที่จะเหมือนกับว่ายังทำงาน ยังสร้างหลักปักฐานอยู่อะนะยังเหมือนกับสร้างบ้านอยู่ยังเก็บเงินซื้อรถอยู่นะยังกินยังเที่ยวยังดื่มยังสังคม นะคะยังมีประมาณตำแหน่งหน้าที่การงานเขาเหมือนเป็นมาเฟียที่แบบว่าไม่ต้องแต่งงานนะ แต่มีคุณภรรยาที่แบบ เป็นนางสนมนางกำนันอยู่เยอะแยะมากมายตัวจริงเขาก็ไม่เอานะ ตัวจริงเขาก็ยังไม่พร้อมที่จะมีตัวจริง แต่ว่าคุณก็ดันนะคะอยู่ในความสัมพันธ์ที่เหมือนเป็นตัวจริงแต่ก็ไม่มีตัวตนอะนะคะคุณอาจจะเป็นภรรยาของเขาที่แบบอยู่บ้านนอกก็ได้นะเป็นตัวจริงแต่งงานจดทะเบียนสมรส คุณก็อยู่ในพื้นที่ของคุณก็ได้หรือว่าคุณเป็นตัวจริงที่เขา ให้เป็นตัวจริงแหละแต่คืออย่ามายุ่งตรงนี้นะอย่ามายุ่งเรื่องกิ๊กเรื่องกักเรื่องอะไรเงี้ยนะนางสนมนางกำนันอะไรของเขาเนี่ยคือไอ้พวกนี้มันก็ยอมแหละ มันยอมอยู่ในตำแหน่งนี้เพราะว่าเงินนะคะเพราะว่าแบบได้เงินได้คนนี้เปย์ ก็ได้นะคะได้คนนี้แบบให้ตังไปกินขนมทุกวันทุกวันเนี่ยมันก็อยู่เนาะ คือแบบเอาตังไว้ก่อนไอ้พวกเนี้ยนะส่วนตัวคุณก็เป็นตัวจริงที่เขาอยากจะใช้ชีวิตคู่แต่งงานด้วยนะคะ แล้วเราอยู่ไหนแล้วเนี่ย คุณและเขาในอนาคตนะคะความสัมพันธ์จะเป็นอย่างไร เหมือนฉันได้เป็นตัวจริงนะฉันมีความสุข <laughs> กองนี้บอกแล้วฉันอยู่ตรงเนี้ยนะคะกองนี้บอก อนาคตคือแบบ5เหรียญอะมันดูไกลกันอะมันเหมือนเป็นตัวจริงนะแต่ดูไกลกันเหลือเกิน ดูความสัมพันธ์เหมือนเขารักแล้วก็ชอบ อยากให้คุณเป็นตัวจริงให้คุณเป็นตัวจริงแหละอะนะคะมีความรู้สึกผูกพันกับคุณแหละแต่ว่าคือเขาก็ยังรักสนุก แล้วก็ไม่ผูกพันกับใครไง นะเหมือนเขารู้ว่าคุณคือเนื้อคู่ของเขาแต่เขาก็ทุกข์ทรมานใจเหมือนกันนะเขาก็ไม่ได้อยากที่จะ แต่งงานอะนะเขาอยากใช้ชีวิตแบบชิลๆนะคะเลี่ยไล่ไปทางไปเรื่อยเปื่อยของเขาเนี่ยนะคะจริงๆก็อยากจะมีครอบครัว หรือว่าเขาอาจจะเคยมีครอบครัวแหละนะคะแต่ตอนนี้คือแบบ ขอใช้ชีวิตโสดให้มันคุ้มค่าก่อนนะคะ เพราะว่ายังรู้สึกว่ายังเตะปิ๊บดังอยู่ประมาณนี้นะคะ7ถ้วยเนี่ยดูสิ ยังมีแบบมีเด็กมีกิ๊กมีกั๊กมีความสัมพันธ์อื่นนะคะ คุยแชทหรือว่าความสัมพันธ์ที่แบบ เหมือน ประมาณ one night stand อะนะคะ เป็นคนคนนี้น่าที่จะขี้เบื่อเนาะ ขี้เบื่อในเรื่องของการมีอะไรลึกซึ้งกันประมาณเนี้ยนะคะอาจจะเปลี่ยนคู่นอนบ่อยด้วยก็ได้ หรือว่าอยู่ในช่วงของการที่แบบเหมือนหลงระเริงนะคะ กับกามอารมณ์ เนาะ คือเขาก็เหมือนกับรักคุณแหละอยากให้คุณเป็นตัวจริงแหละ ในอนาคตแต่ตอนนี้ยังไม่ใช่ไง นะเราก็อยู่ในพื้นที่ของเราก่อนถ้าคุณอยากได้ความชัดเจนจากเขา นะไม่ต้องรีบนะเปิดเผยความรู้สึกว่ารักเขามากชอบเขามาก นะคะแล้วคุณจะได้เป็นตัวจริงกองที่4มาดูลัคนาราศีของคุณและเขาหน่อย ลิบราราศีตุลชาตลมนะคะ ไฟชาตไฟเมษสีธนูมาราศีเมษราศีพิจิก แอริสราศีเมษชาตไฟวันที่เกิดคุณแล้วเขาเป็นวันที่1 7 17แล้วก็23นะคะก็ฟังเพื่อเป็นแกนนำทางเป็นแนวทางขอบคุณทุกการติดตามจ้ะ